เธอมีเป็นสับแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีรถเบนซ์อีกเหรอ
นะคะ
การแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ของ AIS ครั้งนี้ เป็นไงบ้าง
ผมก่อนแล้วกันนะผมว่าสวยดีนะมันเป็นอะไรที่ดูเรียบง่ายแล้วก็ดูสบายตาแล้วก็ด้วยสีด้วยมันจะเป็นสีไล่สีเขียวอ่อนมาถึงสีเขียวเข้มอย่างที่บอกว่าเป็นสีของธรรมชาตินะครับผมว่าสวยดี
ค่ะ
แอฟล่ะคะรู้สึกไงบ้างกับการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของ AIS
ก็ดีค่ะเหมือนเป็นการพยายามสื่อสารอะไรใหม่ๆกับผู้บริโภคคือว่าตอนนี้เนี่ย ทาง AIS พยายามที่จะตอบสนองทุกความต้องการในการสื่อสารให้กับผู้บริโภคอย่างแท้จริงตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอย่างที่บอกว่าคือชีวิตแต่ละคนเนี่ยการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปก็จะสามารถตอบสนองในทุกจุดทุกความต้องการได้แล้วก็รวมทั้งปัจจุบันโทรศัพท์ไม่ได้เป็นแค่ไว้ใช้สื่อสารอย่างเดียวแต่ว่าโทรศัพท์สามารถสร้างความสุขให้กับเราได้ค่ะ
เราก็ออกอย่างเดียวใช่ครับ
ตัวอย่างพี่แอฟใช้อะไรบ้างคะ
ใช้อะไรเหรอคะโอ้โหตอนนี้คือนอกจากโทรเข้าโทรออกแล้วเนี่ยก็เยอะมากคือ ใช้ช่วยในการทำงานค่ะเพราะว่าแอฟคงไม่มีโอกาสที่จะเข้าออฟฟิศบางทีเราก็ต้องทำงานอย่างอื่นควบคู่ไปกับการถ่ายละครเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่แอปพลิเคชันต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ออฟฟิศแล้วอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ก็ประชุมกับคนอื่นได้อันนี้ที่มีประโยชน์มากๆแล้วก็คือเหมือนเทคโนโลยีเขาปรับไปตามความจำเป็นของชีวิตของเราตอนนี้ค่ะ
อืม
ตอบสนองชีวิตพี่อั้มยังไงบ้าง
มันก็ตอบสนอง ทุกอย่างเลยนะครับคือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมว่าก็จะเหมาะกับหลายๆคนที่บางทีอย่างเช่นผมไม่เป็นคนไม่ได้ชอบโทรศัพท์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไปเน้นใช้โปรโมชั่นที่ผมจะคุ้มค่ากับการโทรของผมและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอินเทอร์เน็ตคือเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันจะมีคอนเทนต์มันจะมีแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งมันเหมาะกับงานของเราต่างๆมากหรืออย่างเช่นเอาง่ายๆแค่ WhatsApp เนี่ยบางทีเราดูละครกันผมก็คุยกับน้องแอฟว่าเป็นยังไงบ้างดูหรือยังแล้วก็ถ่ายภาพส่งไปให้ดูอะไรเงี้ยมันก็เป็นการสื่อสารที่มันชัดเจนเป็นอีกแนวทางหนึ่งเพิ่มมากขึ้นหรืออย่างเช่นการส่งผ่านข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆในการที่ผมจะต้องทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ง่ายง่ายมากกว่าสมัยเมื่อก่อนที่แบบบางทีจะส่งเอกสารกันทีก็ต้องรอ Messenger ส่งแฟกซ์อะไรเงี้ยครับ
และอันนี้ทำให้แบบคนที่อยู่ไกลเนี่ยมาใกล้กันด้วยเลยไหมคะ
ใช่ยิ่งเดี๋ยวนี้ต้องถามน้องแอฟสิใช่ไหมอยู่เขาใหญ่กับกรุงเทพเนี่ยไกลกันไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จริงๆเขามีเดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะสัญญาณที่มันจะมากขึ้นคือจะมีFaceTime ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดสัญญาณแรงๆหรือใช้
<laughs> ค่ะ
3G เนี่ยก็จะสามารถคุยกันเห็นหน้ากันได้เลยนะเห็นหน้าปะ
ค่ะถ้าคุณผู้ชายยอมทำนะคะ
นี่
อย่างพี่แอฟเนี่ยได้แบบว่า อย่างพี่สงกรานต์อย่างเงี้ยเราแบบไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นแบบทางที่ดีเลยไหมที่เราจะได้แบบติดต่อสื่อสารกันได้
อ๋อแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้โทรศัพท์สามารถ สร้างความสุขให้เราได้ <laughs> สบายใจขึ้น
สามารถดูได้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรใช่ไหมทุกอย่างมันโทรศัพท์มันผมว่าเป็นอวัยวะอีกอย่างหนึ่งของคนไทยเราในสมัยนี้ไปแล้วคืออาจจะไม่ใช่ในเฉพาะการสื่อสารกันทั่วไปแต่มันใช้ในการทำงานทำให้ ติดต่อสื่อสารแล้วก็ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ครับ
เรื่องเราก็แบบว่าอยากให้ถามถึงกระแสละครพิเศษสำหรับแฟนเรื่องเราเลยสำหรับเสื้อ limited อะไรอย่างเงี้ย
งานละคร